Soccerwarp วันนี้ขอเสนอพอล สโคลส์กองกลางที่ดีที่สุดในโลก พบกับเรื่องราวและข่าวสารวงการฟุตบอลได้ที่ Soccerwarp วาร์ปข่าวฟุตบอลออนไลน์ใหม่สดก่อนใคร มีครั้งหนึ่งที่นักข่าวได้ไปสัมภาษณ์ซีนาดีซีดาน กองกลางที่ประสบความสำเร็จและขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของยุคว่า คุณรู้สึกอย่างไรที่เป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ซีดานกลับตอบว่าถ้าหากคุณอยากรู้ว่ามิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกรู้สึกอย่างไร ผมแนะนำให้คุณไปถามพอล สโคลส์กองกลางผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทน นี่ไม่ใช่เพียงแค่กรณีเดียวที่นักเตะชื่อดังระดับซูเปอร์สตาร์ให้การยกย่องพอล สโคลส์เป็นมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดในโลก เพราะยังมีซูเปอร์สตาร์มากหน้าหลายตากับทีมชั้นนำระดับท็อปของโลกที่ให้การยกย่องพอล สโคลส์ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์จอมดุอย่างเอ็ดการ์ด ดาวิดของฮอลแลนด์ที่บอกว่าพอล สโคลส์คือกองกลางที่ดีที่สุดของโลกและทุกๆคนสามารถเรียนรู้จากเขา โทนี่ โครสที่ตอบคำถามนักข่าว ระหว่างแฟรงค์แลมพาร์ดสตีเวนเจอราร์ดและพอล สโคลส์ใครเก่งกว่ากันโทนี่ โครสตอบอย่างมั่นใจว่าพอล สโคลส์คือที่สุด ยังมีแพทริกเวียร่าที่ออกมายกย่องพอล สโคลส์คู่แข่งที่ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดว่านักเตะในพรีเมียร์ลีกที่เขาที่ชอบที่สุดคือพอล สโคลส์ไม่เว้นแต่ซาบี้เฮอร์นันเดสกองกลางทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนาที่ประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอลมาแล้วทุกอย่าง ก็ออกมายกย่องพอล สโคลส์ว่าเป็นต้นแบบของการเล่นที่นักเตะทุกคนสามารถทำตามได้ในรอบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี และเขายังได้พูดคุยกับซาบี้อลอนโซเพื่อนร่วมชาติอีกด้วยว่าพอล สโคลส์เป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่งของยุคนี้เลยทีเดียว พอล สโคลส์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ที่ซาลฟอร์ดประเทศอังกฤษเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลฝึกหัดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และเป็นนักเตะอาชีพ สิบแปด เดือนหลังจากนั้น ในขณะที่เล่นให้กับทีมเยาวชนเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และได้แชมป์ เอฟ เอ ยูธคัพกับทีมชุดเยาวชนในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม อีกทั้งเขายังลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และคว้าแชมป์ยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ด้วย เขาลงเล่นในลีกให้กับสโมสรครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยนัดนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอิปวิชทาวน์ฤดูกาลที่ดีที่สุดของสโคลในโอลด์แทฟฟอร์ดแน่นอนว่าต้องมีฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหก ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าดับเบิลแชมป์ได้ซึ่งดาวเตะหัวแดงเพลิง เข้ามาเสียบแทนการหายไปของเอริกคันโตนาที่โดนแบนได้อย่างสมบูรณ์แบบ สโคลจบฤดูกาลที่น่าจดจำดังกล่าวด้วยการคว้ารางวัลรองดาวซัลโวอันดับสองของสโมสร โดยทำไป สิบสี่ ประตูเป็นรองเพียงคันโตนาเพียงคนเดียว สโคซี่ยังฉายฟอร์มสุดยอดในฤดูกาลที่แมนยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แม้ว่าจะอดลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะติดโทษแบน ในฤดูกาลปี สองพันสาม ที่ปีศาจแดงกลายร่างเป็นสุดยอดทีมในพรีเมียร์ลีกนั้น ยี่สิบ ประตูทองของสโคก็ถือว่ามีความสำคัญสุดยอดเช่นเดียวกัน ปัญหาทางสายตาของสโคทำให้เขามีส่วนร่วมกับฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก เพียงน้อยนิด แต่สโคก็ return กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันห หก สองพันเจ็ด และเขายังถูกเสนอชื่อเข้าหอเกียรติยศของฟุตบอลอังกฤษ ก่อนที่เขาจะฉลองการลงเล่นนัดที่ หกร้อย ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต่อด้วยการทำสถิติยิงครบร้อยประตูในพรีเมียร์ลีกในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด สโคลได้รับใบแดงจากการเข้าสกัดใส่เปาโบซาบาเลต้าในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ จนทำให้เขาตัดสินใจแขวนสตั๊ดในเดือนต่อมาก่อนจะเข้ารับงานในตำแหน่งผู้ฝึกสอนกับต้นสังกัด ในวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันสิบสอง สโคลตัดสินใจกลับมาลงเล่นฟุตบอลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ในเกม เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่ทีมปีศาจแดง ประสบปัญหาการขาดแคลนผู้เล่นอย่างหนักอันเนื่องมาจากผู้เล่นตัวหลักหลายคนได้รับบาดเจ็บ และในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสาม พอล สโคลตัดสินใจประกาศยุติเส้นทางการค้าแข้งลงอย่างถาวร โดยเขาเปิดเผยว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และก็หวังว่าทีมของเขาจะยังคงครองความยิ่งใหญ่ต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าใครเป็นกองกลางที่ดีที่สุดของโลกในยุคนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกับเรื่องราวและข่าวสารวงการฟุตบอลได้ที่ Soccerwarp วาร์ปข่าวฟุตบอลออนไลน์ใหม่สดก่อนใคร